มาแล้วมาแล้ว เด็กๆตระกูลทองมาสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ มาพร้อมกับความน่ารักตามเคยค่ะน่ารักสดใสของเด็กๆแม่กิ่งนั่งดูเด็กๆเขาเล่นกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ดูแล้วมีความสุขก็เลยอยากให้เห็นอยากให้ FC ได้มีความสุขด้วยค่ะ ดูนะคะ มิ้วน้อยของเราก็เหลือหลายเล่นกันบนรถสปอร์ตค่ะ ความสดใสน่ารักของพวกเขา พี่ๆวิ่งไปหน้าบ้านอะไรกันฮะ มีใครมาไม่มีใครมานี่ลูกโอ้ยวิ่งกันใหญ่เลยค่ะวิ่งไปดู สตูลของเราก็วิ่งฟลุกฟลุกฟลุก ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นพี่สายฟ้าค่ะพี่สายฟ้าพาน้องเล่น ดูนะคะหยอกกันพี่น้องเขาหยอกกันน่ารักมากๆค่ะ เล่นกับน้องเบาๆนะลูก กอดน้องเบาๆสายฟ้ารักน้อง เห็นพี่น้องเขารักกันแบบนี้ก็อบอุ่นใจค่ะดีใจ สายฟ้าถึงเขาไม่มีใครจะเล่นกับเขาตอนนี้แต่ว่าเขาก็ยังมีน้อง น้องเล็กที่เขาเล่นด้วยได้ เสียงดีเสียงดี พี่สายฟ้าแกล้งหน่อยเสียงดี ตอนนี้ก็คือสายฟ้ากับสตูลนะคะจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้อง นี่เก่งเก่ง เก่งทำเก่ง แม่กิ่งก็จะเอาบ้านหลังน้อยสีชมพูไว้ตรงนี้อีกมุมหนึ่งเด็กๆรุ่นเล็กก็จะชอบเข้าไปนอนกันในนั้นค่ะ บ้านที่คุณตาคุณยายหมอซื้อมาให้ แล้วเรากลับมาดูมิ้วน้อยสนุกสนานกันต่อค่ะ ดูนะคะปีนป่ายกันบนบ้านหลังน้อยสนุกสนานเขาล่ะ ส่วนกลุ่มนี้ทำอะไรทองพูนเกเรอะไรลูกฮะ ทองพูนจะเกเรพี่ทองก้อนเหรอลูก จอมเกเรค่ะ เด็กๆสนุกปีนป่ายกันใหญ่เลยนะคะ ดูพวกเขามีความสุขกันมากมายค่ะ เลี้ยงแล้วก็รักค่ะไม่ว่าจะ อะไรทั้งนั้น พอได้เข้ามาในบ้านตระกูลทองแล้วก็ รักพวกเขาทุกคนค่ะ เพราะถือว่าพวกเขาเป็นลูกของแม่กิ่งเนาะเป็นลูกเราเราก็รักทุกคนแล้วก็ หวังว่าพ่อพ่อแม่ FC จะรักและเอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองกันนะคะ นอนหงายแผ่ล้าเลย สายฟ้าเหนื่อยแล้วเหรอลูกฮะ สายฟ้าเหนื่อยแล้วไม่เล่นกับน้องละให้น้องๆเล่นกันเอง สองคน พี่ทองทวีพี่ทองทวีอยากเล่นกับน้องเหรอลูกฮะ ทองทวีอยากเล่นกับน้อง เอ๊ะวันนี้สตูลเราไปไหนเนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยงให้น้องเลย ฮะสายฟ้า สายฟ้าสตูลไปไหนลูก สตูลกินข้าวอิ่มแล้วก็ มาเล่นมุมนี้ค่ะ แม่ทองมาของเราอยากเล่นบ้างค่ะ พอดีเมื่อกี้มิ้วน้อยมาเล่นอยู่ตรงนี้เขาก็เลย อยากจะมานอนเล่นกับมิ้วน้อย แต่มิ้วน้อยไม่สนใจมิ้วน้อยเดินหนี ไปเข้าในอุโมงค์ นอนตรงนี้มันสบายเหรอลูก แม่เห็นแต่แม่ทองมานอนฮะ เห็นแต่แม่ทองมานอนแบบนี้ มานอนตรงนี้อีกแล้วค่ะ ความสุขของมิ้วมิ้วของเรา